สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รู้ผลสอบเร็วๆนี้ ปมทหารยุ่งเลือกตั้งซ่อม เครือข่ายกปปส.ส่งสัญญาณเปิดศึก รู้ผลสอบเร็วๆนี้ ปมทหารยุ่งเลือกตั้งซ่อมชุมพร เผย เสตอเต่าที่ถูกพาดพิง เป็นถึงผู้บังคับหน่วย ทหารม้าภาคอีสาน ลูกน้องเก่าอดีตมทพสองที่ช่วยงานรัฐบาลจากกรณีพรรคประชาธิปัตย์ออกมาระบุว่ามีนายทหารชื่อย่อว่าเสตอเต่าพร้อมกำลังพลกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าไปในพื้นที่จังหวัดชุมพรหวังกดดันการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งชุมพรที่จะมีขึ้นในวันที่สิบหกมกราคมนี้จนพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกสั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อมาพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่มทพสี่ออกมายืนยันไม่มีทหารในกองทัพภาคที่สี่เข้าไปเกี่ยวข้องล่าสุดมีรายงานว่าคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวเตรียมสรุปผลการตรวจสอบภายในสัปดาห์นี้โดยพบข้อมูลว่านายทหารผู้ถูกพาดพิงคนดังกล่าวเป็นระดับผู้บังคับหน่วยทหารม้าในพื้นที่กองทัพภาคที่สองและเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ใกล้ชิดและได้รับความไว้วางใจจากอดีตแม่ทัพภาคที่สองคนหนึ่งซึ่งอดีตแม่ทัพภาคที่สองคนดังกล่าวปัจจุบันมาช่วยงานรัฐบาลและพรรคการเมืองโดยกองทัพบกกำลังให้ทางต้นสังกัดสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามที่ถูกกล่าวหาพาดพิงหรือไม่ เป็นเรื่องถูกต้องแล้วที่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกรับฟังพร้อมสั่งการแม่ทัพภาคที่สี่ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่นายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ระบุมีชุดทหารกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าไปยังพื้นที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งชุมพรในลักษณะกดดันการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสของพรรคโดยให้รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงและรายงานให้กองทัพบกทราบเป็นการด่วนยืนยันกองทัพบกมีนโยบายชัดเจนในเรื่องการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองในทุกการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดหากพบส่วนใดไม่ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวต้องได้รับการพิจารณาและรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำทั้งทางวินัยทหารและกฎหมายบ้านเมืองการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งชุมพรกับเขตหกสงขลาซึ่งจะมีขึ้นในวันที่สิบหกมกราคมนี้ไม่เพียงเป็นการเลือกตั้งสนามแรกของปีใหม่ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ยังเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่าเป็นการต่อสู้ชิงชัยกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ฐานะแชมป์เก่ากับพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐฐานะผู้ท้าชิงแม้จะร่วมรัฐบาลแต่ทั้งสองพรรคถือเป็นคู่ไม้เบื่อไม้เมากันตลอดในสนามเลือกตั้งซ่อม ก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์เคยทวงถามถึงมารยาททางการเมืองที่พรรครัฐบาลควรหลบหลีกให้กันแต่ไม่เป็นผลครั้งนี้ได้ออกมาตั้งคำถามอีกครั้งต่อท่าทีของกองทัพบกกำลังเอื้อประโยชน์ให้พรรคใดพรรคหนึ่งหรือไม่ สำหรับข้อมูลชุดทหารกว่าหนึ่งร้อยนายที่เข้าไปยังพื้นที่เลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพรหากหลุดออกมาจากพรรคฝ่ายค้านอาจถูกมองว่าเป็นข้อมูลกล่าวหาเลื่อนลอยปราศจากมูลความจริงแต่เมื่อหลุดออกมาจากพรรคในรัฐบาลด้วยกันเองน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วยเหตุนี้ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ผู้บังคับบัญชาทหารบกสั่งการลงผ่านแม่ทัพภาคที่สี่จึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะจะเป็นข้อพิสูจน์ว่ากองทัพบกในฐานะกลไกอำนาจหนึ่งของรัฐเป็นกลางทางการเมืองจริงหรือไม่สนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงกลไกหนึ่งในการสนับสนุนพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจเผด็จการทหารกันแน่ ความลึกซึ้งจากกรณีที่มีการส่งทหารจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนลงไปในพื้นที่เขตเลือกตั้งซ่อมที่หนึ่งชุมพรไม่ได้อยู่ที่การปะทะกันระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐหากแต่อยู่ที่ตัวละครอย่างนายสิริศักดิ์อ่อนละไมออกมาปะทะกับตัวละครอย่างนายสาทิตย์ วงศ์หนองเตยแม้นายสาธิตจะเคลื่อนไหวในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ แต่สิ่งที่มีการยกขึ้นมาเน้นย้ำคือคืนความเป็นธรรมให้กับลูกหมี คำว่าลูกหมีในที่นี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนายชุมพลจุลใสซึ่งมีข่าวสะพัดดังจากพรรคพลังประชารัฐว่ามีแนวโน้มจะยกทีมเข้าไปซบพรรคพลังประชารัฐต่อเนื่องแต่แล้วเมื่อข่าวลือที่ปล่อยออกมาไม่ปรากฏเป็นจริงจึงนำไปสู่การกลับมติพรรคพลังประชารัฐส่งคนของตนลงชิงชัยกับลูกหมี การชนระหว่างลูกหมีกับพรรคพลังประชารัฐจึงมีความแหลมคมที่ข้างหลังลูกหมีไม่ได้มีแค่นายสาธิตแต่ยังมีนายสุเทพเทือกสุบรรณกรณีของทหารกว่าหนึ่งร้อยคนที่เข้าไปในเขตพื้นที่เขตหนึ่งชุมพรจึงไม่เพียงเป็นการสำแดงพลานุภาพเหมือนกับข่มขู่โดยตรงไปยังนายชุมพลแต่หมายถึงพรรคประชาธิปัตย์ยิ่งกว่านั้นปฏิกิริยาที่สะท้อนออกมายังเป็นไปทางสลับซับซ้อนเป็นพิเศษทางการเมืองเพราะนี่คือการดุลหลังนายชุมพลออกปะทะอย่างตรงตัวไปยังพลังประชารัฐไปยังพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ คำถามอยู่ที่ว่าเมื่อออกโรงโดยนายสาทิตย์วงศ์หนองเตยผ่านความเห็นชอบจากนายชุมพลเช่นนี้นายสุเทพจะนิ่งเฉยไม่ร้อนหนาวได้ละหรือไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนของพรรคไทยภักดีพรรคกล้าเพื่อสับประยุทธ์กับเครือข่ายของพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่จตุจักรหลักสี่กรุงเทพมหานครไม่อาจแยกออกจากที่ปะทุขึ้นในชุมพรเขตหนึ่งได้ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการต่อสู้กันเองระหว่างคนในเครือข่ายกปปส.ด้วยกันเองอย่างเด่นชัดโดยมีพรรคพลังประชารัฐเป็นจักรกลสำคัญในการขับเคลื่อน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ